เกิดอะไรขึ้นกับกาซุกุอิกะ หญิงญี่ปุ่น1คนกับชาย31คนบนเกาะร้างนาน7 ปี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ จะทำอย่างไรถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เหลืออยู่ และทั้งหมดที่เหลือเป็นผู้ชาย ไม่ต้องคิดก็แย่สุดๆแล้ว แต่เรื่องนี้เคยเกิดขึ้น จริงนะครับ มันเป็นเรื่องของหญิงสาวชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่ากาซุกุอิกะ คือในปี 1899 ชาวสเปนได้ขายเกาะอนาธานให้กับชาวเยอรมัน ซึ่งต่อมาชาวเยอรมันได้ขายต่อให้กับชาวญี่ปุ่นก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับ จากนั้นชาวญี่ปุ่นได้ปรับปรุงสวนมะพร้าวใหม่ โดยส่งคิกิชิโร่อิกะไปดูแลสวนมะพร้าวและควบคุมคนงานที่เป็นชาวชาโมรูนะครับจำนวน 45 คน เกาะอนาธานคือเกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ทางตอนเหนือของหมู่เกาะมาเรนานะครับ มีพื้นที่ขนาด 13 ตารางไมล์หรือราว 20.9 ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือราวๆ 13,075.9 ไร่นะครับ ทั้งยังมีภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ใจกลางเกาะอีกด้วยนะครับ คิชิชิโร่อิกะได้มอบหมายให้ซอยชิอิกะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ โดยทางโชชิอิกะได้เดินทางไปพร้อมกับกาซุกุอิกะภรรยาวัย 28 ปีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแทบจะไม่มีผลกระทบใดๆกับเกาะอนาธานนะครับ แม้ว่าจะมีการรบกันระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นที่รบกันไปทั่ว ต่อมาโชชิอิกะเกิดห่วงความเป็นอยู่ของน้องสาวที่อยู่บนเกาะไซปันนะครับ ซึ่งอยู่ไกลราว 65 ไมล์ทะเลลงไปทางตอนใต้ เขาจึงขออนุญาตเจ้านายเดินทางกลับไปเยี่ยมน้องสาว พร้อมกับสัญญาว่าจะรีบไปรีบกลับภายใน1 เดือน แต่แล้วเขาก็ไม่เคยกลับมาที่เกาะแห่งนี้อีกเลยนะครับ กาซุโกอิกะจึงต้องอยู่ตามลำพัง และต่อมาเธอจึงต้องแต่งงานกับคิชิชิโร่อิกะนะครับ ซึ่งเป็นเจ้านายของสามีเธอนั่นเอง และต่อมาวันหนึ่งช่วงเดือนมิถุนายนในปี 1944 เรือรบญี่ปุ่นจำนวน 3 ลำ ถูกเครื่องบินสหรัฐทิ้งระเบิดจนอับปาง และเรือทั้ง 3 ลำจมอยู่ไม่ห่างจากเกาะแห่งนี้มากนะครับ และทหารญี่ปุ่นกว่า 30 คนจึงว่ายน้ำขึ้นมาบนเกาะอนาธานนะครับ ทุกคนต่างได้รับการต้อนรับจากอาคิชิโร่อิกะชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นเจ้าของเกาะนะครับ กับกาซุกุอิกะผู้หญิงคนเดียวบนเกาะแห่งนี้ พวกทหารเรือญี่ปุ่นอับปางต่างตั้งรกร้างอยู่บนเกาะแล้วต่างดำรงชีพดูได้อย่างสุขสบายนะครับ ด้วยการกินผลไม้ท้องถิ่นและผักสัตว์ต่างๆ รวมทั้งการทำเหล้าจากมะพร้าวนะครับ และแล้วอยู่มาวันหนึ่งในปี 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิดสหรัฐ B-29 เกิดตกลงมาบนเกาะแห่งนี้ พวกคนที่อยู่บนเกาะจึงได้เศษวัสดุจากซากเครื่องบินนำไปทำ หม้อต้มอาหาร จานชาม กระทะ มีด ที่กำบัง และทำเสื้อผ้าจากร่มชูชีพที่ไม่ใช่แล้วนะครับ รวมทั้งได้ดังรวบรวมอาวุธ ที่ยังใช้ได้จากซากเครื่องบิน และต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1945 ชาวบ้านชัมบูลูจากหมู่เกาะใกล้เคียงได้รับมอบหมายจากกองทัพสหรัฐให้ไปค้นหาศพนักบิน ทหารเครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ที่ตกพร้อม กับอพยพคนงานทำสวนมะพร้าวออกจากเกาะ ชาวบ้านได้กลับมาอยู่ฝั่งเสรีนิยม พร้อมกับรายงานว่ามีค่ายทหารญี่ปุ่น ตั้งอยู่ข้างใน มีผู้ชาย 31 และผู้หญิง 1 คน ในเดือนสิงหาคมปี 1945 ประเทศญี่ปุ่นประกาศยอมจำนน เครื่องบินสหรัฐจึงได้ทิ้งใบปลิวจำนวนมากลงบนเกาะอนาธานนะครับ เพื่อแจ้งข่าวว่าสงครามสิ้นสุดลงแล้ว แต่ทหารญี่ปุ่นกลับคิดว่าเป็นกลอุบายของสหรัฐ จึงพร้อมใจจะสู้รบต่อไป พร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังหลงเหลืออยู่ เพราะเก็บได้จากซากเครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ที่ตกลงบนเกาะแห่งนี้ ต่อมาในปี 1946 เรื่องเลวร้ายก็ตามมาเมื่อ คิชิชิโร่อิกะเสียชีวิต และ กาซุกุอิกะ ขึ้นดำรงตำแหน่งแทนสามีของเธอในฐานะผู้นำบนเกาะ แม้ว่าเธอจะไม่ใช่ผู้หญิงที่จัดว่างดงาม แต่เธอก็ยังเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวบนเกาะแห่งนี้นะครับ จึงกลายเป็นที่หลงไหลและปรารถนาของทหารญี่ปุ่นอีกหลายคน เธอจึงมีค่ายิ่งกว่าพวกอาวุธของทหารสหรัฐนะครับ ผู้กองอิชิดะ ซึ่งมียศสูงสุดในบรรดาทหารญี่ปุ่นในที่นั้นนะครับ จึงตัดสินใจยุติการชิงดีชิงเด่นกัน ด้วยการให้ กาซุกุ อิกะแต่งงานกับทหารญี่ปุ่นคนหนึ่ง แต่แล้วสามีใหม่ของเธอกลับจมน้ำตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ หลังจากที่เพิ่งจะแต่งงานกับเธอได้ไม่นานนักนะครับ ดังนั้น กาซุกุอิกะ จึงมีสามีใหม่อีกไม่น้อยกว่า 4 คน เพราะสามีของเธอแต่ละคนต่างตายจากสาเหตุการแก้แค้นกันอย่างบ้าคลั่งนะครับ จากพวกผู้ชายที่มีสัญชาตญาณทางเพศแบบอยากจะเป็นจ่าฝูงเล็กๆบนเกาะแห่งนี้ ทำให้มีการฆ่ากันตายรวมทั้งสิ้น 11 ศพเลยนะครับ ยังไม่ได้นับรวมสามีคนแรกที่จมน้ำตาย มีศพทหารญี่ปุ่นรายหนึ่งถูกแทงถึง 13 แผล เพราะเหตุหึงหวงในศึกแย่งชิงนาง กาซุกุอิกะนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 1950 ทหารญี่ปุ่นที่เหลืออยู่จึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า กาซุกุอิกะคือต้นเหตุเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ จึงตกลงกันว่าจะฆ่าเธอทิ้งเสียเพื่อจบเรื่องจบราวทั้งหมด แต่มีทหารคนหนึ่งแอบมากระซิบบอกเธอ เธอจึงหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่บนเกาะ เธอซ่อนตัวอยู่เพียงไม่กี่สัปดาห์ เธอก็ได้กลับญี่ปุ่น เพราะเธอได้โบกธงขอความช่วยเหลือจากเรือรบสหรัฐที่ลาดตระเวนผ่านตรวจตาบริเวณหมู่เกาะมาเรียนานะครับ เพราะมีฐานทัพสหรัฐตั้งอยู่ที่เกาะกวมไม่ห่างกันมากนักนะครับ เมื่อถึงญี่ปุ่นแล้ว คาซุโกะอิกะได้เดินทางท่องเที่ยวไปตามเมืองต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการรอดตายนะครับ แล้วเที่ยวบอกเล่าเรื่องราวของเธอที่ได้เป็นราชินีบนเกาะอนาถานะครับ แต่แล้วต่อมาเรื่องราวของเธอเริ่มจืดชืดลงและไม่มีอะไรที่แปลกประหลาดพิสดารอีกต่อไปอีกแล้ว เธอจึงกลับไปบ้านเกิดที่โอกินาวะนะครับ และเธอก็ได้พบกับชอชิฮิกะสามีคนแรก ทั้งคู่จึงหวนกลับมาแต่งงานกันใหม่อีกครั้ง หลังจากนั้นเรื่องราวข่าวคราวของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป คาซุโกะอิกะเริ่มกลายเป็นคนที่ไร้ชื่อไร้นามก่อนตายในช่วงต้นปี 1970 นะครับ เรื่องราวของ คาซุโกะอิกะกับทหารญี่ปุ่นมีการเรียบเรียงบอกเล่าในหนังสือและภาพยนตร์หลายเรื่องหลายครั้งนะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่กำกับ โดยผู้กำกับโจเซฟฟอนสเตนเบิร์กได้บรรยายภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจของ Queen of อนาถานคล้ายกับการยั่วยวนและความ เจ้าเล่ห์แบบหนังสือของนิโคโลมาเคียเวลลี่นะครับ ที่พวกทหารญี่ปุ่นต่างห้อมล้อม ตัวเธอเพราะต้องการมีเพศสัมพันธ์กับเธอ เธอจึงตกอยู่ในสภาพเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่อับจนหนทางกับต้อง ดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดอย่างโดดเดี่ยว แต่เรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นกับราชินี เกาะอนาถานนั้น เธอนั้นมีผู้ที่รู้เรื่องจริงๆดีที่สุดก็คือพวกทหารญี่ปุ่นที่เคยอยู่ร่วมกับเธอนั่นเอง